ซัวเหรอ
ปลาคอ
เด้
โลนึงวะ
เฮ้ยปลาคอโตโล เตี้ย
บอแมน ทั้งหมดนะโลนึง
<laughs> โอ้นึกว่าปลาคอไซโลนึง
ไม่ใช่ตัวละโลนะ
<laughs> ได้โลกว่านะวะนะ
ฮะตัวโล
10 ตัวโลดิ
ไม่ถึง10 ตัวหรอก ขนาด
นี่
คอขวดน้ำปลา
โอ้ได้แต่ปลาเข่งอะเนาะ
ปลานี่มายังไงไม่รู้เยอะแยะเลยเนี่ย
ลงมาจากนาเนาะ
เออ
ปลาเข่งอะ
ว้า
ปลายัง
ปลากด
ปลากด เอ๊ะมีใครให้มาตกมาติกบ่ ปลากดอ่ะ
โอ้ยมีแต่วันนั้นยายนะมานั่งติดอยู่นั่นได้
ฮะ เม่นบ่ พอได้บ่ล่ะ
เขายกยอก็ยังได้ยกซ้อนก็ยังได้
โอ้ยกยอได้เอ้านี่ปลากระดีทั้งสองเลย
อันนี้ซ้อนอัน อะไรอะไม่รู้อะเรียกไม่ถูกละ
ปลากระดี อะไรอะไร
อันนี้ยอใช่ไหม
สะดุ้ง ภาษาไทยเขาเรียกสะดุ้ง ลาวเขาเรียกยอยอ
เนี่ยยายหนอมยกมัน
โอ้ ลากมาแต่ไหน
ไปแล้ว
ลากไปไว้ โอ้ยคือย้อนแสงจังเลย ท้ายคักๆก็ได้ ทางนี้เด้ ยังไทยเด้
ไม่ใช่ไฟฟ้าใส่ทำไม
โอ้ไทย ถ่ายไปให้สาวโลกเบิ่งเด้ วัดป่าบ้านเฮามันอึดจักขนาดใด
ให้ใครมันก็
<laughs> ให้สาวโลก
นะ ช่วงมันได้มันก็ได้ช่วงเงียบก็เงียบ
ป่ามันช่วงมันบ่เข้า จังหวะมันบ่เข้า
ใส่มาเมื่อกี้ไง พอครึ่งชั่วโมงเลย
เห็นบ่ โอ้ลงส่องยอยกไว้ตินะ
น้ำก็แล่นขึ้นแล่นลงสั้นน่ะ
<laughs> แม่นบ่ เอายอเดียว จังสิทึก
ผ่านนะมันเริ่ม <laughs> ลากก้นละ ยากนะ
โอ้ยกุ้ง
อยากได้กุ้งหรือไม่ได้กุ้ง
กุ้ง เอ๊ะเอาไอ้นั่นมาใส่เอากุ้งก่อนนะ
กุ้งโอ้มือนั่นยกได้หลายกัน
เหรอ
กุ้งหลายกุ้งเนื้ออ่อนดี
เอาไปทอดใส่ไข่เนาะเอ้ยทอดใส่แป้ง แซ่บ
ทอดใส่ไข่
ทอดใส่แป้งโกกินะ
อันนี้เอาไปเฮ็ดจ้อมกุ้ง
โอ้ ได้
<laughs>
<laughs> เราเฮ็ดส่งใดที่นะ ลอยไป ไปลอยไปติ
โอ้
โอ้ยยอบ่คาดติ
ว่าฮอด ว่าฮอดลงไอ้นั่นแล้วต่อย ตัวน้อยอันนั้นง่ายง่ายปานใดแล้วนะเฮ็ดแต่หัวมือ
โอ้ โอ้ เออ ไปทั่วนะปลากายอ่ะ มันมาแต่ปักห้วยขอนแก่นน่ะ
อันนี้มาอยู่นี่ยังบ่รู้จักเลยฟันห้วยขอนแก่นอยู่หม้องใด
<laughs> อ่างเก็บน้ำเขื่อนหัวห้วยไร่หัว ห้วยไร่ ห้วยไร่วังขอนดู
มันดูก็หลาย ก็บ่แซ่บ
ไปจกได้ปลารดอ่ะ
โอ้ยไหวดอกน้ำไหล
น้ำไหล
โอ้น้ำมาเห
ได้บ่ล่ะ
โอ้เดี๋ยว เอา10 กว่าตัว
โอ้ อืม โอ้บ่10กว่าตัวละ ไปทอดกินกับอิ่มย้อนน่ะ
มือแรงนึงกันแหละ โอ้น้ำไปวันกล้วยดี
อ๋อครับ
วันกลัววัน
เออ
พอละน้ำ
วันบักทั่ว อันเขียวนะ
เออ
อ๋อ
พอหันน้ำก็แห้งอยู่ไหม
เออ ที่เขาปล่อยน้ำมาก็หาปล่อยมาติ
เออกำลังปล่อยไหม
บ่ อืม
ฝนอย่าตกเด้อตากข้าวไว้น้อยเดียว
ตกดอก
ยังไม่ได้เมี่ยนเลย ข้าวไหน ข้าวที่เก็บมานะชอบไปไปนี่นะ พวก ต่อยเสร็จแล้ว
มีอย่างเสร็จ
ปากคอลงแล้ว
หันกระใส่ไว้ติ
ใส่ไว้
ไปยามเถอะ
ยามไหม ยามเป็นนะ อันนี้ยกรถแหละ มันโดดดีจังอ่ะเพราะเอาไปใส่พอค่อยโดดมันกลับโดดข้างอีกข้างนึงกว่า มีแต่ปลาหมอเยอะเลย
ปลาหมอปลาพยาบาลนั่น เพิ่นติกเบ็ดกันเพิ่นเอิ้นแต่ปลาพยาบาลกันเหรอ
คนแก่ก็กินยากยากเนาะ ก็เรามาบ้านนี้เขาว่าอันขอลาบปลาหมอกันเอ้าลาบแบบไหน ปลาเนื้อน้อยเดียวนี่ว่าลาบ
ต้องตัวใหญ่ๆลาบเหรอ เอาตัวใหญ่จากประมาณ
โลละ100 กว่าบาทนั้นที่เขาซื้อกันเลย
จากเกือบ3 นิ้วเนี่ย เอาอย่างว่าแบบ3 ตัวโล4 ตัวโลนะ
อยากเลี้ยงอย่างน้องเบิ้งไปมันมอเป็นตา เพราะว่าเลี้ยงยาก
จากเลี้ยงยากเลี้ยงง่ายบ่รู้ล่ะ ปลาหมอแต่มันแพ้เร็วจังอะ อันละ เอเฮ็ดนา แล้วใหม่ๆนะ แล่นนำแท่นาจวบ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 เสียงดังๆ พอไปเบิ่งแท้โตเท่านิ้วก้อย <laughs> เสียงดังซื่อๆอะ
ขี่รถไปถ่ายน้ำยายนั่นยกซ่อนนั่น
เออ ยกอยู่ไหนครับ
บาทละเป็นสิบเนี้ยตรงรถดูดข้าวจอดเนี่ย
อ๋อตรงนี้แล้วอยู่ไอ้ฮ้านนะ
อืม
อ๋อ
ถึงว่าบาทละ10บาทละ5ยังบ่ได้มันว่า
แกไทยห้องครูแม่นติแม่นบ่
ลูกชายเพิ่นว่านะ
แม่นเพิ่นอยู่ไทเป็นไทห้องครูบ่ เพิ่นอยู่ห้องครูบ่ เนี่ยนะ นี่ นี่โตรุ่นนี้ก็ลาบได้เนี่ย
อันนี้มันใหญ่แน่แล้วล่ะ
อันน่ะ แต่มันก็ใช้หลายโตอยู่ <laughs> ว่า20 30โตดี <laughs> จะได้กิน
โอ้ยบ่แม่นหรอก
ก็แซ่บพอมันนะ ลาบอ่ะ
ก่อนนั้นนะสองโต
เดี๋ยวสิข้ามไปฝั่งนั้นน่ะทีนะ ไทยอยู่ฝั่งทีบ่ได้อ่ะย้อนแสงจังอ่ะ โอ้ยไปยกสังใดมันสูงมันบ่แม่น ตาฟังมันลาดไปแบบนี้ มันท้ายบ่ได้ มันท้ายบ่ได้ตั้งกล้องมันโอ้ตั้งไว้สูง มันต้องเอาไอ้หั่น สายรัดเอิกมานำบ่ได้เอาออกมาเด็ นี่มาแต่เช้าติครับเนี่ย
แม่มาแต่เช้าอยู่
นะ
นางนั่นนะเพิ่งมา
<laughs> เพิ่งมาสิได้หลายกว่าหมู่ <laughs> สองยอเด้ <laughs>
แล่นขึ้นแล่นลงว่ายามมาแล้งไปฮอดบ้านเนี่ย พากันดึงแขนดึงขากัน
ทาน้ำมันมวยอะไรเสียทา อันหั่นน่ะทีเนี้ย
มื้อนั้นได้กุ้งลายอะเอาลงสองด่าง ลงฝั่งนู้นอีกด่างนึง
เออ
โอ้ ตักมา2 บาท 3 บาทนั่นยกมาเทื่อนึงนะ ก็บดดัง
<laughs>
โอ้ กุ้งลายจังมานั่น จะมาได้เมื่อเดียวนั่นเลย นั่งมองปลาโดดลงให้
บ่ได้จ้อย
ปลาหมอมันก็ไข่ขึ้นแล้วได้
มันบ่ทึกม่องมัน
ฮะ
ไอ้ยกบ่ทึกบ้องม่องมัน จังหวะป่าบ่อยู่ แม่นแท้ยกอันนี้แล้วก็ไปยกอันนั้นยกอันนั้นแล้วไปยกอันนี้แม่ <laughs> ยกอันละเทีย <laughs> เอาสวยไปยกมันก็หนีเบิดละเนาะ
ว่านสั้นแหละเพราะว่าแช่ไว้นานๆมันก็ปลามันก็ว่ายตะเลิดไปแล้ว
นั่นน่ะ
บางคนเขาว่ายาโยกดุหลาย ปลามันตื้น
เออ แช่ไว้จากนาทีนึงกำลังพอดี <laughs> ปลาเข่งหลายจังอะเนาะ คุ้มอยู่ดอกวะ คุ้มอยู่วะดอกวะโซฮอตมื้อแลงอะ <laughs> เอาปลาคอใหญ่
คันปากคอยกซี่มาทันมาดอก้
โอ ได้ปลาซิว
สโลแล้วจบ
โอ้ แค่ดิ้นน้อยเดี๋ยวกระโดดแล้วเนาะปลาคอนะ
แหงมันดีปลาขาวคือกัน
นั่นน่ะ
ปลาขาวตัวใหญ่จักน้อยเนาะโดดดีจัง หอย หมอลั่นเขาเฮ็ดจังใดเขาเก็บบ่ตามบ้านบ่ หมอลั่น เขาเดินเก็บตามบ้านบ่ ฮะ เขาได้ยินว่าเขาว่า ถ้าว่าบ่เก็บชาวบ้านนี่ว่าพระที่เอาเงินใดมาจ้างว่าก็
หมอลำเนี่ย
หมอลำอันวันที่ 26 อ่ะเดือนหน้า
อันมันติ้วนะ
อันวัดที่ปูน วัดที่ปูน
มันติ้วนะตี
อ่า
บ่ปิดวิกเหรอ ฮะ ฟรี
ป
ฟีรีสั่งทุกปีนะ
อะไรนะเสียงอีสานสิ
เสียงอีสานนกน้อยอุไรพร
มาเล่นมุ้งสุดา ที่พอคนเบิ้งสิเสียงอีสาน มันต้องใช้สนามกีฬาของโรงเรียนเตี้ยวิทยาพวก แค่โต
พอ วัดตุ่มก็พอ พออยู่นะ ปีนั้นยังพอเลย อันไทยอันยังมาก็รับปีนั้นน่ะ
โอ้ มาพวกเลยเนาะ
พอจังเหรอเนาะ
โอ
อัน
้
ขนาดอันอย่างวัด วัดอย่างน้อเนี่ย วัดปักห้วยขอนแก่นนะ เอายกอีกเทียหนึงเอา
ว่างูมันลงตัวนั้นงูเหี้ย
เอา
กำลังไต่ขึ้นเนี่ย งูอะไรอ่ะ
ปลาเข่งนี่ เอาขึ้นบก
ไม่ใช่นั่น
โตเอเกล็ดมันแห้งแล้วยังบ่ตายอีกเด้อ
โอ้
ปลาเนี่ย เอามาแช่น้ำคืนคือเก่า
มันเป็นงูอะไรอ่ะเราจะกล้ากู้ไหมเนี่ย
โอ้ยได้แต่ปลาซิวเหรอ
ปลาขาวน้อย
ไปทางนู้นพุ่นก่อน
เอางูออกให้แน่ไป
ฮะ
เอางูออกให้แน่ไป
งูหยัง
สิบอกกล้ากู้เอาไปบ้านเนี่ย